กดถ่ายบ่ทันอีกนะ กดถ่ายบ่ทันอีกนะพี่น้อง มาถือก็คือ ถือป่ะ ถืออยู่พี่น้องถืออยู่ อ่ะแต้มแรกมาแล้วครับผม แต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว ขอน้อย ถือแล้ว <laughs> เทื่อที่ยี่สิบห้า ว่าบ่หน่อยเลยเนี่ยเห็นตัวหน่อยยิ่งขึ้นมามันงามเลย โอ้ยมันอยู่เลิกเด้อ หน้ามันใส ฮะ แต้มแรกมากแล้วครับผม กดกดถ่ายตอนยิงบ่ทันพี่น้องมันมันขึ้นไวมันลงไวนะก็ต้องฝ่าวนำ มาแล้วครับผม